สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความใน Facebook ของท่านดอกเตอร์ไตรรงค์สุวรรณคีรีมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ แฮชแท็ก นักเรียนนอกวงเล็บคอก แฮชแท็ก ผู้เห็นขี้ดีกว่าไส้ หนึ่ง รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขโดยนักการเมืองก็ได้รับการประกาศใช้อย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้ว เป็นรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้มีการเลือกตั้งโดยใช้บัตรสองใบอย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้ว เราก็ต้องรอกฎหมายลูกสองฉบับ คือกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งกับกฎหมายว่าด้วยพรรคการเมือง ทั้งหมดทั้งปวงผลของการเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่และกฎหมายลูกฉบับใหม่ทั้งสองฉบับนั้น จะเป็นเครื่องพิสูจน์แสดงให้โลกเห็นว่า การเมืองไทยมันจะพัฒนาขึ้นหรือว่ามันจะเลวลง อันจักเป็นการสะท้อนให้เห็นว่านักการเมืองและประชาชนผู้มีสิทธิ์และใช้สิทธิ์เลือกตั้งในประเทศไทยมีคุณภาพสูงขึ้นหรือต่ำลง ถ้าเกิดเผด็จการรัฐสภาอย่างที่เคยเกิดขึ้นหลังการใช้รัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ขึ้นมาอีก ก็แสดงว่าการเมืองของเรามันเลวลง กล่าวคือประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งไม่สามารถกลั่นกรองเอาคนดีเข้าสภาได้มากกว่าคนไม่ดี ถ้าประชาชนเห็นแก่เงินยอมขายเสียงนักการเมืองเห็นแก่เงินยอมขายตัวมากกว่าอุดมคติและผลประโยชน์ของประชาชน การเมืองก็จะเลวลง การโกงกินคอร์รัปชันก็จะมีมากขึ้น การพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมก็จะทำได้ยากยิ่งขึ้น เพราะการเมืองชั่วร่วมกับราชการชั่วจะเป็นตัวถ่วงและขัดขวางความเจริญในทุกๆด้าน นี่คือการมองในแง่ร้ายเพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่อาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้ ถ้าทั้งประชาชนและนักการเมืองยังจำความผิดพลาดในอดีตได้ และไม่ด้านด้านทำซ้ำอีกทุกอย่างอาจจะดีขึ้นก็ได้ใครจะไปรู้ก็ต้องรอดูกันต่อไป สอง เมื่อรัฐธรรมนูญใหม่ฉบับแก้ไขโดยนักการเมืองเพียงไม่กี่มาตรา ได้ถูกประกาศใช้บังคับแล้วก็ทำให้หวนคิดถึงร่างรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยประชาชนแสนกว่าคนที่ถูกรัฐสภาคว่ำไปเรียบร้อยแล้วนั้น ถ้าสมมุติว่าประเทศไทยเกิดมีรัฐธรรมนูญเช่นว่านั้นขึ้นมาอีกจริงๆเราก็จะมีเพียงสภาเดียวที่มีอำนาจเหนือองค์กรอิสระและสถาบันศาลทั้งปวง มันก็จะเกิดความหายนะไม่แตกต่างจากที่ได้วิเคราะห์เอาไว้แล้วในข้อหนึ่ง กล่าวคือ ประเทศไทยก็จะมีเผด็จการรัฐสภา การเมืองชั่วร่วมกับราชการชั่วก็จะกลายเป็นอุปสรรคต่อความเจริญของประเทศในทุกๆทาง อาจจะหนักกว่าเดิมที่เคยเกิดขึ้นหลังพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพราะการซื้อสิทธิ์ขายเสียงจะรุนแรงยิ่งกว่าเดิม เนื่องจากมีทุนที่โกงสะสมไว้มีมากกว่าเดิม ลองดูในปัจจุบัน เพียงแค่เป็นการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น ยังซื้อเสียงกันถึงเสียงละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท เมื่อรัฐธรรมนูญเปิดโอกาส คนมีเงินย่อมกล้าลงทุนในระดับพันล้านหรือหมื่นล้าน เพราะถ้ามีเสียงมากพอจะจัดตั้งรัฐบาลเองได้ ก็สามารถจะโกงกินได้เป็นแสนแสนล้าน มันต้องมีคนกล้า ด้านเสียอย่างมีปัญหาไหม สาม แต่ที่น่าแคลงใจที่สุดอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่า ทำไมคนไทยที่ไปเรียนต่างประเทศที่เจริญกว่าประเทศไทย เช่นอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส จึงเกิดมีกลุ่มที่มีความคิดอยากจะลอกแบบทั้งระบบการเมือง การปกครอง วัฒนธรรมและจารีตประเพณีของพวกฝรั่งตาน้ำเข้ามาใช้ในประเทศไทย ทั้งๆที่บริบทมากมายแตกต่างกันลิบลับ พวกนักเรียนนอกเหล่านั้นคงไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนโง่ไม่มีสมอง คงจะต้องมีสาเหตุมาจากเหตุผลอย่างอื่น เช่น บางคนขาดประสบการณ์จึงถูกครอบโดยคนที่มีอาวุโสกว่า บางคนอาจจะไม่สามารถอ่านหัวใจคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศออก เพราะสายเลือดความเป็นนักการเมืองนักปกครองไม่มีใน ดี เอ็น เอ ของพวกเขา คือธรรมชาติมิได้สร้างเข้ามาเพื่อการนี้ก็ได้ หรือว่ามีเหตุผลอื่นๆ ที่เราไม่อาจเข้าถึงความในใจส่วนที่ลึกที่สุดของเขาได้ เช่น มาจากความรู้สึกอาฆาตมาตร้ายต่อบางสิ่งบางอย่างที่ฝังใจมาเป็นเวลานาน หรือต้องทำตามคำสั่ง หรือตามความต้องการของใครที่อยู่เหนือกว่า แต่แอบอยู่ในที่มืด หรืออาจจะทำตามคำสั่งของต่างชาติ มหาอำนาจที่ต้องการทำลายอธิปไตยของชาติไทย เพื่อประโยชน์บางประการของพวกเขา เพราะไม่รู้จึงต้องสันนิษฐานไว้หลายๆทาง สี่ เพราะว่าโดยหลักการแล้ว การที่เราไปเรียนหนังสือในต่างประเทศนั้น เราเพียงไปเพื่อแสวงหาความรู้ในด้านต่างๆ ที่ประเทศเหล่านั้นเขามีมากกว่าประเทศเรา หรือของเขาก้าวหน้ากว่าที่ประเทศเรามี ไม่ว่าจะด้านการเมือง การปกครอง การเศรษฐกิจ และสังคม เราไปเพื่อเรียนให้เข้าใจ นำสิ่งที่เข้าใจมาประยุกต์ใช้กับประเทศของเรา เท่าที่พอเหมาะพอสม เพื่อให้ประเทศของเรามีทิศทางในการพัฒนาที่ดีขึ้นเพียงเท่านั้น ผมเองเริ่มหัดพูดภาษาอังกฤษหลังจากที่จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้ว เรียกว่าเริ่มหัดพูดภาษาอังกฤษตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยดร.ป่วย อึ้งภากร คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ในขณะนั้น ได้จ้างครูฝรั่งจากสถาบัน เอ ยู เอ มาสอนพวกเรา สิบ คน ที่เป็นอาจารย์ผู้ช่วย เพื่อเตรียมพร้อมด้านภาษาอังกฤษ ก่อนจะถูกส่งไปศึกษาต่อในต่างประเทศ ด้วยการสนับสนุนของมูลนิธิ ร็อกกี้เฟลเลอร์ หลังจากเรียนภาษาอังกฤษกับ เอ ยู เอ ได้ประมาณ หนึ่ง ปี ตัวผมเองถูกมูลนิธิดังกล่าว ส่งให้ไปเรียนปริญญาโทในโครงการปริญญาโทที่มูลนิธิได้จัดตั้งไว้ที่มหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์ ซึ่งเป็นโครงการที่ใช้ศาสตราจารย์ชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงหลายท่านถูกจ้างมาให้สอน ในปีแรกที่เข้าเรียน ผมจะไม่กล้าแสดงความคิดเห็นใดๆในชั้นเรียนเลย เพราะไม่มั่นใจในภาษาพูดของตนเอง ต่อเมื่อจบปริญญาโทแล้ว ได้ทุนต่อไปทำปริญญาเอกที่สหรัฐอเมริกา มหาวิทยาลัยฮาวาย ภาษาพูดของผมก็แข็งแรงขึ้น ประกอบกับเผอิญมีแฟนสาวเป็นชาวอเมริกันที่ต้องพูดกันทุกวัน ผมก็เลยกลายเป็นคนที่มีปัญหากับอาจารย์ผู้สอนมาก เพราะถ้าผมไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ที่สอน ผมก็จะยกมือขอแสดงความคิดเห็นในทุกๆเรื่อง หรือถ้าเห็นว่าอาจารย์สอนไม่ค่อยชัดเจน ผมก็ไม่เคยปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆ คุณดำรงพุทธตาลเคยไปเที่ยวที่มหาวิทยาลัยฮาวาย ได้ฟังกิตติศัพท์เรื่องการเป็นคนเจ้าปัญหาในชั้นเรียนของผม ท่านนำมาเขียนเล่าให้คนไทยฟัง ขณะนั้นผมเป็นโฆษกรัฐบาลของพลเอกเปรม แม้ระยะหลังเมื่อผมหาเวลาว่างจากงานการเมือง พอจะสมัครเข้าไปเรียนในโครงการสั้นๆ สาม เดือนบ้าง หก เดือนบ้าง ที่มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเขาเปิดสอน ผมก็เลือกไปเรียนทั้งที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ และคณะเศรษฐศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยลอนดอน ประเทศอังกฤษ จากการได้ใช้ภาษาอังกฤษในการประชุมในต่างประเทศ ในฐานะเป็นรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี ภาษาพูดของผมก็ยิ่งพัฒนาดีขึ้นมาก เมื่อผมไปเรียนในโปรแกรมในมหาวิทยาลัยทั้งสามแห่งดังกล่าวข้างต้น ผมก็ไม่เคยปล่อยให้อาจารย์นำความคิดสุดโต่งของพวกเขามายัดใส่หัวผม ผมจะยกมือขอแสดงความคิดเห็นต่างๆว่า ทฤษฎีที่อาจารย์สอนนั้นมันไม่เหมาะกับประเทศด้อยพัฒนาอย่างประเทศไทยเป็นประการใดบ้าง บริบทมันแตกต่างกันอย่างไร โดยเฉพาะในเรื่องประชาธิปไตย แม้จะเห็นด้วยกับการเลือกตั้ง แต่ก็ไม่เคยเห็นด้วยที่จะเอาระบอบของฝรั่งใดๆ มายัดใส่หรือครอบลงบนประเทศไทย เขาบอกตรงๆว่าคนไทยไม่เหมือนคนของพวกเขา นักการเมืองไทยก็ไม่เหมือนนักการเมืองของพวกเขา บริบทอื่นๆ ทั้งประวัติศาสตร์ จารีตประเพณีก็ไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะคนไทยยังมีการนับถืออาวุโสตามหลักพุทธศาสนา ไม่ได้นับถือคนที่เงินในกระเป๋าของพวกเขาอย่างที่คนอเมริกันเขานับถือกัน แต่ผมก็ย้ำว่าการเมืองของพวกฝรั่งที่ว่ามีคุณภาพในปัจจุบันนั้น ล้วนแล้วแต่เคยผ่านการมีนักการเมืองที่ด้อยคุณภาพ เพราะได้ตำแหน่งมาจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมาก่อนเช่นกัน จึงต้องให้เวลาในการพัฒนาตนเองของประเทศด้อยพัฒนาทั้งหลาย อย่ารีบยัดเยียดเนรมิตไม่มีใครทำได้ในเวลาเพียงข้ามคืน และก็ไม่เห็นมีอาจารย์คนไหนเถียงผมในเรื่องนี้ว่าไม่จริง ผมมีหลักฐานว่ามีอาจารย์คนหนึ่งที่ประทับใจกับความเป็นคนช่างเถียงของผม เช่น ศาสตราจารย์มาร์ตี้ ลินสกี้ ซึ่งอดีตเคยเป็นส่วนหนึ่งของคณะที่ปรึกษาของประธานาธิบดีบิลคลินตัน ท่านเป็นอาจารย์สอนเรื่องความเป็นผู้นำ โดยมีตำราของท่านที่ท่านใช้สอนชื่อ Leadership on the Line ท่านได้กรุณามอบหนังสือที่ท่านเขียนให้ผมเล่มหนึ่ง พร้อมกับเขียนแสดงความรู้สึกบางประการเอาไว้ ซึ่งสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ขอมอบให้นายไตรรงค์ นักการเมืองผู้ทุ่มเทความพยายามอย่างลึกซึ้งให้กับประเทศของตน ในการต่อสู้กับปัญหาที่ท้าทายมากมายหลายประการ แต่ก็ยังยึดหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างน่าประทับใจยิ่ง โดยหวังว่าความเป็นผู้นำของท่านจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่ประเทศของท่านอยู่ต่อไป ห้า ที่พูดมาทั้งหมดก็เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์แก่คนไทยทุกคนที่เคยไปเรียนในต่างประเทศมาแล้ว บางคนก็กลับมาเป็นอาจารย์ บางคนกำลังเรียนอยู่ และบางคนกำลังจะไปในอนาคตว่า การไปเรียนนั้นต้องรู้จักกลั่นกรองเฉพาะส่วนที่ดีที่เหมาะมาใช้กับประเทศของเรา ไม่ใช่คิดจะลอกแบบทั้งชุดมาครอบลงบนประเทศของตน ทั้งๆที่บริบทต่างๆมากมายล้วนแตกต่างกัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช ได้ทรงแนะนำตักเตือนนักเรียนไทยที่ไปเรียนเมืองนอกในยุคของพระองค์มีความว่า ให้พึงนึกในใจไว้ว่า เราไม่ได้มาเรียนจะเป็นฝรั่ง เราเรียนเพื่อจะเป็นคนไทยที่มีความรู้เสมอด้วยฝรั่ง จากหนังสือจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด หน้า สามสิบแปด คนที่ไม่สำนึกในบุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อแผ่นดินเกิด ก็คงไม่สนใจและไม่ฟังพระราชดำรัสของพระเจ้าแผ่นดินองค์ใดๆทั้งสิ้น แต่ผมฟังครับ เพราะผมเป็นพวกสลิ่มด้วยความเต็มใจครับ ขอขอบคุณบทความดีๆจากท่านดอกเตอร์ไตรรงค์สุวรรณคีรี ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ